สวัสดีครับ ผมอารัสนอสิรินะครับชื่อเล่นชื่อเต้ยนะครับ แต่ว่าในวงการรถนะครับ ก็เรียกกันว่าอาจารย์เต้ยนะครับ ส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบรถมาตั้งแต่เด็กนะครับ ก็บ้ารถมาตั้งแต่อายุน้อยๆเลยนะครับ ก็ตอนม สี่ ม ห้า ก็ทำรถ คือแบบว่าต่อนู่นต่อนี่ในรถนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าทำรถพ่อไฟช็อตนะครับ ไฟไหม้ตอนกำลังไปเรียนหนังสือ พ่อก็เลยเลี้ยวเข้าไปอู่ตรงสะพานควายนะครับ ชื่อออโต้รีเสิร์ชนะครับ พี่น้อยเป็นเจ้าของ แล้วก็ซ่อมที่นั่น ผมก็เลยรู้สึกว่าชอบชื่อออโต้นะครับ ผมก็เลยหยิบชื่อออโต้มาใช้ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า OTTO SHOP นะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมเนี่ย ผมเรียนวิศวะนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เรียนวิศวะเครื่องกลนะครับ ผมเป็นคนที่เรียนวิศวะโยธา เพราะว่าแม่กับพ่อเขาอยากให้เรียนโยธานะฮะ ผมก็เรียกว่าเรียนไปก็ทำรถไปนะครับ ก็ คือระหว่างเรียนเนี่ยก็รับทำรถให้เพื่อนด้วย วางเครื่องแต่งรถอะไรนะครับ ก็ทำอยู่หน้าบ้านนะครับทำคนเดียว วางเครื่องวางเครื่องคนเดียวนะครับ ก็เรียนตรีโยธาจนจบนะครับ แล้วก็ไปเรียนโท เอ ไอ ที ก็เป็นโยธานะครับ เป็นโยธาวิศวะ วิศวะฐานรากนะครับ แล้วก็ไปเรียนต่อเอกอีกนะครับ ก็เลย เรียกว่ามาทางสายโยธาโดยตรงนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าระหว่างเรียนไปก็สอนหนังสือไปด้วยนะครับ สอนอยู่หลายปีนะครับ ก็เขาก็เลยเรียกว่าอาจารย์เต้ยนี่คือที่มาของชื่อผมครับ รถยนต์เนี่ยมันคือฟิสิกส์นะครับ คือทำอะไรได้อย่างนั้น เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราทำเหมือนคนอื่น มันก็ได้เหมือนคนอื่นนะครับ ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมจะทำรถทั้งที เราต้องทำให้ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ เพื่อที่เราจะเรียกว่าไงอ่ะ ถ้าวิ่งรุ่นเดียวกัน ถ้าเราแรงก็แรงเลยนะครับ ก็ชนะเลย ก็คือประมาณอย่างนั้นครับ แล้วถ้าเราทำเหมือนคนอื่น มันก็เหมือนกับว่าเราก็ตามเขาไป เราก็ไม่ตื่นเต้น ประมาณไม่ตื่นเต้นนะครับ เราก็ คิดว่าทำอะไรก็ได้ที่ว่า คนอื่นจะไม่มีใครทำนะครับ อันนี้คือที่มาของเขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมมาเล่นรถนะครับ ผมอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่ผมสอนหนังสือเนี่ย คือเราต้องเข้าใจอย่างสอนหนังสือเนี่ยมันจะต้องสอนซ้ำๆนะครับ เพราะว่ามีหนังสือมีบทเรียน ผมสอนปีแรกผมก็ยังตื่นเต้นในการสอนหนังสือนะครับ ปีที่สองผมก็เริ่มรู้สึกว่า มันจากที่แบบต้องเปิดหนังสือดูเนี่ยผมแทบจะจำได้แล้วว่าผมต้องสอนอะไรบ้างนะฮะ ปีที่สามเนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้โหมันมันซ้ำมากเลย คือมันมันมันพูดได้เลยอ่ะมันท่องได้เลยนะครับ ระหว่างระหว่างสอนหนังสือผมก็เลยอืมเราก็ชอบรถนะครับ แต่ว่ารถเนี่ยเราก็ตั้ง target นะว่าปีนี้เราทำกี่ม้า กี่ม้า กี่ม้าเราจะทำอะไรเงี้ยผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่เด็กจนกระทั่งว่า เรียกว่าบรรลุวัตถุประสงค์นะครับ ผมก็รู้สึกว่ามันท้าทายดี อันนี้คือที่มาที่ผมชอบรถครับผม ผมเป็นคนที่กล้าคิดนะครับแล้วก็กล้าค้นคว้านะครับ แล้วก็กล้าที่จะรับฟังครับผม นะฮะแล้วก็กล้าที่จะแตกต่างนะครับ ผมถึงขนาดว่าเขียนว่าใครไม่กล้าผมล่วงหน้าก่อนแล้วกันนะครับ ประมาณอย่างนั้นเลยครับ อันนี้คือตัวตนที่เป็นของผมจริงๆเลยครับ จุดแข็งที่ที่ผมว่านะที่ผมว่าผมเป็นจุดแข็งของผมเนี่ยก็คือผมเวลาผมตั้งเป้าอะไรนะครับ ผมจะต้องดิ้นรน แล้วก็หาข้อมูลเหมือนที่เราเรียนหนังสือนะครับคือผมถูกฝึกไปอย่างนั้นนะฮะว่าต้องทำไงก็ได้ให้ได้ข้อมูลให้มันสำเร็จ เพราะฉะนั้นเวลาผมตั้งเป้าผมจะคิดก่อนเพราะฉะนั้นเวลาผมทำอะไรผมก็ต้องทำให้มันสำเร็จผมว่า วิธีการคิดของผมอาจจะเป็นอาจจะเป็นจุดแข็งของผมนะครับแต่ผมก็ไม่ได้มั่นใจอะไรตัวเองตรงนี้มากมายนะครับแต่ผมว่าอันนี้มันคือจุดแข็งที่ทำให้ผมทำอะไรก็ ค่อนข้างที่จะทำได้ในระดับหนึ่งครับผมส่วนตัวผมผมว่าโปรเจกต์ที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือ Skyline อาร์ สามสิบสอง วางเครื่อง สอง เจ ครับคือบางคนอาจจะมองว่าเฉยๆนะครับแต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปนะครับวันที่ผมเริ่มทำเนี่ย ยุคนั้นมันไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ นะฮะคอมพิวเตอร์ได้เป็นจอเขียวๆนะครับเป็นตัวหนังสือเขียวๆเลยคือโทรศัพท์ไม่มีมือถือไม่มีนะครับหนังสือนี่เราก็จะเห็นในหนังสือญี่ปุ่นนะฮะที่เราดูกันนะครับแล้วก็ผมอะผมอะเป็นคนที่ดูหนังสือญี่ปุ่นแต่ผมไม่เหมือนคนอื่นก็คือผมเป็นคนที่มี textbook เป็นหนังสือภาษาอังกฤษเกี่ยวกับรถเมืองนอกนะครับเป็นเรื่องเป็นราวเลยเป็นเป็นทางวิชาการเลยคือผมทั้งซื้อทั้งหาทั้งขอทั้งก๊อปปี้ทั้งอะไรทุกอย่างคือซีลงซีล็อกมีหมดนะครับผมก็รู้สึกว่าเราจะทำยังไงเนาะให้ไอ้ Skyline เนี่ยนะครับซึ่งมัน อาร์ บี เนี่ยแต่ อาร์ บี เนี่ยยุคนั้นนะครับ เอ อาร์ เนี่ยแข่งกันปุ๊บผมเห็นมันแข่งกันเนี่ยแข่งวันนี้วันรุ่งขึ้นรื้อเครื่องแล้วคือหลับนะครับ Skyline นี่มันชอบหลับมาก ผมก็เอ๊ะ สอง เจ มันไม่หลับนะยุคนั้นนะมันไม่หลับผมก็ทำยังไงวะมันจะมันจะขับสี่ได้นะครับ ผมทำอยู่นานมากนะครับกว่ามันจะขับสี่ได้เอาเครื่องมากองตั้งมองรวมกันเดินไปเดินมามันไม่ใช่อยู่ดีจับมาแล้วสวบสวบสวบใส่กันไม่ใช่นะครับ มันเดินมองไปมองมาเอาหนี่ไปวางเอาเลือดอันนั้นไปเลือดนี้มา เป็นเดือนนะกว่ามันจะรวมร่างกันนะครับกว่ามันจะรวมร่างกันได้นะพอมันรวมร่างกันได้เสร็จปุ๊บมันก็ใช้เวลานานนะครับกว่าที่มันจะวิ่งได้ด้วยนะครับคือผมเองผมก็ตั้งเป้าว่า Skyline เนี่ยมันต้องขับสี่ด้วยระบบตัวมันเองเพราะผมโอ้โหผมมีหนังสือ Skyline นะครับเยอะแยะมากมายนะครับว่าโอ้โหระบบมันดีอย่างนั้นอย่างนี้นี่นั่นโอเคเราก็ทำยังไงว่ามันจะขับสี่ปรากฏว่าวูบแรกเนี่ยมันมันไม่ขับสี่นะคือมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์สองอันที่ไม่รวมกันเพราะว่า เจ แซด มันก็เป็นกล่องของ J นะครับ Skyline มันก็เป็นกล่องของมันระบบ control มันก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับกว่าผมจะรวมร่างกันได้นี่ผมว่ามันโคตรยากนะครับไปหลายที่หาหลายข้อมูลคนไม่มีใครเคยทำเมืองนอกไม่มีใครเคยทำเพราะฉะนั้นไม่มีทางมีข้อมูลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ต้องลองนู่นลองนี่กว่ามันจะที่ผมจะรู้ว่าเออเว้ย Skyline ในขับสี่เนี่ยมันต้องการอะไรบ้างนะครับผมว่ามันยากมากเลยหลังจากที่มันผ่านมานะครับผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมภาคภูมิใจนะครับแล้วก็มันเป็นเหมือนแรงขับดันที่ทำให้ผมว่าเวลาทำอะไรเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับให้นึกถึงอันนี้นะครับพอนึกถึงนี้ปุ๊บเฮ้ยไอ้ยากอย่างนั้นอ่ะเรายังทำมาเลยนะครับก็มันต้องทำให้ได้สิวะอะไรเงี้ยนะอันนี้ผมผมใช้เป็นเขาเรียกอะไรแรงแรงขับดันนะครับของตัวเองในหลายๆเหตุการณ์นะครับอันนี้อันนี้เล่าให้ฟังนะเออเป็นประมาณอย่างนั้นนะครับผมเอ่อถ้าปัญหาที่เจอนะครับส่วนตัวผมนะผมผมทำอะไรด้วยคอนเซ็ปต์ผมว่าผมจะไม่ทำเหมือนคนอื่น เพราะฉะนั้นว่าสมมติว่าตอนที่คนอื่นทำห้าร้อยมาผมอยากได้หกร้อยมา อ่าคนอื่นทำแปดร้อยม้าผมอยากได้พันม้านะครับนึกออกไหมฮะ วันที่หัวฉีดมีปัญหาสมมติเรื่องรถเบนซ์นะครับตอนนี้ก็หลายคนคงรู้จักผมในการทำงานของ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี ค่อนข้างเยอะนะครับผมไม่ได้เดินมาแล้วแล้วอยู่ดีมันสำเร็จขึ้นมานะครับไม่ใช่ไอ้หัวฉีดเนี่ยที่ทุกคนเข้าใจกันเนี่ยอันนี้ขอเข้าเรื่องเบนซ์ก่อนนะหัวฉีดเนี่ยทุกคนเข้าใจเนี่ยมันทำมาก่อนผมนะก่อนผมหลายปีมากเลยแต่เขาทำด้วยการคิดแล้วก็การวางแผนในแบบหนึ่งผมเดินเข้ามาทำผมทำเหมือนเขารูปแรกนะครับผมก็ทำโอเคเอาญี่ปุ่นมาแปลงมาแปะอืมเฮ้ยมันก็สตาร์ทเครื่องติดวิ่งได้เว้ยแต่ผมคิดว่าถ้าผมทำเหมือนคนอื่นอ่ะผมเดินตามเขาอ่ะผมว่าไม่ใช่อ่ะผมก็เอ๊ะทำยังไงวะผมทำไอ้นี่มาประมาณนักถอยไปน่าจะหลายปีอยู่นะ สี่ห้า ปีนะเออยุคนั้นอ่ะมันเขาเรียกอะไรการ optimize นะครับก็คือทำให้มันดีที่สุดเนี่ยนะครับของรถเนี่ยมันมีมาพักใหญ่แล้วนะครับก็คือกล่องเนี่ยมันจูนได้ มันอะไรได้คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแก้ไขได้มันไม่ใช่สมัยยุคเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วที่ที่เรายังไล่ข้างไล่ข้างคือคุณเอากล่องมาใบหนึ่งกล่องญี่ปุ่นเลยนะฮะกล่อง Honda กล่อง เอส อาร์ อย่างผมผมกล่อง เอส อาร์ แล้วคุณมานั่งขัน regulator มานั่งบิดจานจ่ายผมว่าเฮ้ยมันถ้าผมทำอย่างนั้นผมว่าไม่ใช่นะครับผมก็คิดให้ไม่เหมือนคนอื่นเลยผมบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวเราทำให้มันจูนได้แต่ทำยังไงว่ามันจะจูนได้โอ้โหคราวนี้เป็นโจทย์แล้ว ก็ย้อนกลับไปที่เดิมเลยว่าถ้าทำเหมือนคนอื่น มันได้เหมือนคนอื่นเอาใหม่ย้อนกลับไปใหม่ว่าเอ๊ะเราจะต้องทำไงวะให้มันสำเร็จจุดนี้ครับหาข้อมูลทุกอย่างไม่มีใครเคยทำนะครับไอ้กล่องไอ้เครื่องไอ้หัวฉีดเบนซ์เนี่ยที่มันเป็นระบบที่มันอิสระโดยตรงเลยถ้ามีคนทำยุคนั้นก็จะเป็นประมาณว่าเต็มที่เลยนะครับเอาจานจ่ายของ อาร์ บี มั่งของเอ่อมิซูแล้วก็ของ เอส อาร์ มาแปะนะครับแล้วก็เอากล่องที่เป็นกล่อง เอฟ คอน มั่งกล่องเอ่อเขาเรียกอะไรเอ่อ กล่องที่มันพอจะจูนได้นะครับมาจูนผมบอกเฮ้ยผมไม่เอาถ้าอย่างนั้นผมไม่เอาผมตั้งใจว่าถ้าผมจะทำให้สำเร็จอันนี้อันนี้แค่เรื่องเดียวนะเรื่องนี้นะผมว่าไม่ต้องทำให้มันแบบว่าโอ้โหคนแม่งใช้ได้เยอะๆอ่าทำยังไงดีวะ ต้องวางระบบใหม่ ระบบใหม่อันแรกก็คือผมมองว่าถ้าผมจะเป็นคนที่ผลิตอันนี้ได้เนี่ยผมต้องทำให้อยู่ดีเอาของผมไปแปะปุ๊บเนี่ยมันต้องใช้ได้เลยคือระบบผมเนี่ยต้องไม่ไปพิงนู่นพิงนี่อย่างบางคนที่เขาทำเนี่ยมันพิงพิงนู่นพิงนี่ผมไม่พิงระบบที่ผมทำเนี่ยผมออกแบบเลยสายไฟเข้าสามเส้นเอง นะครับก็คือ บวกเข้านะครับสัญญาณรอบออกสัญญาณปั๊มติ๊กออกแค่นี้ทำงานได้เลย ที่เหลือเป็นระบบที่มันสร้างขึ้นมาทั้งหมดแต่ก่อนมันจะมายืนจุดนี้ได้เนี่ยผมว่ามันยากมากนะครับผมต้องอาศัยความช่วยเหลือคนที่ช่วยเหลือผมเป็นเรื่องเป็นราวนะครับก็คือทาง อี ซี ยู Shop นะครับอันนี้ขอบคุณไว้ด้วยเพิ่นอาจารย์ยศเนี่ยนะครับแกก็บอกน้องท่านหนึ่งไว้ว่าคุณสลันอันนี้ขอบคุณไว้ในที่นี้เลยนะครับผมบอกว่าเฮ้ยช่วยดูให้ผมหน่อยอะไรเงี้ยคือคือดูดูให้ผมหน่อยด้วยความที่ผมพูดตรงๆผมไม่รู้เลยผมไม่มีความรู้นะครับก็มีแค่แบบว่าพื้นฐานอะไรเงี้ยเขาตอบผมทุกอย่างนะครับช่วยผมทุกเรื่องเรียกว่าให้ข้อมูลแบบโอ้โหจริงจังมากนะครับทาง อี ซี Shop เองก็ไม่เคยทำนะไม่เคยทำไอ้เบนซ์หัวชงหัวฉีดเนี่ยไม่มีใครเคยทำก็รวบรวมทุกอย่างเข้าหากันนะครับแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆค้นค่อยๆคว้ามันก็ออกมาเป็นปัจจุบันแต่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีณวันนั้นถึงวันนี้มันคืออันเดียวกันไม่ใช่นะครับโอ้โหกว่าจะยืนตรงนี้นะแม่งพัฒนาไปเรื่อยๆคือมันต้องเติมนู่นแต่งนี่ตัดนั่นเสริมนั่นเสริมนี่มองรวมๆมาอาจจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่า detail มันต่างกันนะครับอารมณ์มันก็ประมาณเหมือนว่าคุณมีเอ่อเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรอะ Operation iOS นะครับของ Apple อย่างเงี้ยนะฮะมันก็มีเวอร์ชันที่มันถัดมาเรื่อยๆมันก็ยังเป็น Apple เครื่องเดิมนะ แต่ว่ามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมันค่อนค่อนข้างที่จะแบบว่าแก้ไขจุดบกพร่องไปเรื่อยๆนะฮะประมาณนั้น การทำงานผมก็เป็นลักษณะนั้นเช่นกันนะครับที่ผมบอกคอนเซ็ปต์แต่แรกว่าผมเป็นคนที่กล้าที่จะฟังหมายความว่าสมมติผมทำงานนะครับแล้วคน complain มาว่าเฮ้ยตรงนี้มันไม่ดีผมจะบอกว่าเฮ้ยมีอะไรไม่ดีครับบอกผมเลย อยากได้ยังไงครับบอกผมเลยซึ่งบางทีเนี่ยมันอาจจะต่างกับการที่คนอื่นทำงานคนอื่นทำงานเนี่ยเขาจะบอกว่าเฮ้ยไม่ เขาทำดีที่สุดแล้วนะ ได้แค่นี้ได้แค่นั้นผมบอกเอ้ยผมก็ทำดีที่สุดแล้วเหมือนกัน แต่ผมพร้อมที่จะทำให้มันดีกว่านั้น นะครับอันนี้ผมว่าอาจจะเป็นจุดแข็งอันนึงด้วยนะผมว่าอันนี้มันเป็น mindset แต่ละคนนะมันไม่ได้มีใครผิดใครถูกนะครับอย่างบางคนเนี่ยผมเห็นเขามั่นใจเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยแม่งดีที่สุดแล้วถ้าคุณจะใช้มันต้องเป็นอย่างนั้นผมบอกเฮ้ยไม่ใช่อ่ะของผมเนี่ย ผมคิดอยู่ตลอดเวลาว่าผมไม่ดีที่สุดผมคิดว่าผมต้องพัฒนาไปเรื่อยๆซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเรื่องนี้มันก็คือคอนเซปต์ของโครงสร้าง ของรถของบริษัทของธุรกิจ ขนาดใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า สิ่งพวกนี้มันถูกพัฒนาไปเรื่อยๆ นะฮะคือหมายความว่า มันไม่ได้หยุดอยู่กับที่ นะครับคุณก็อันนี้ว่ามันสำเร็จแล้วเขาก็พัฒนาให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นถ้าไหนมันพัฒนาแล้วเฮ้ยมันมันผิดทางเขาก็จะถอยกลับมาหน่อยแล้วเขาก็จะไปอีกทางอีกทางอันนี้ผมทำงานแบบนั้นเหมือนกันอ่าอันนี้คือเรียกว่า มันเป็นเขาเรียกอะไร mindset นะครับหรือว่าเป็นทัศนคติส่วนตัวของผมประมาณนี้นะครับยาวสัตว์เลยครับเนี่ย โอเคไปเรื่อยเมาน้ำลาย รถแรงอ่ะผมว่ามันก็คือแรงมันแรงมันบอกตัวเองมันแล้วแรงมันคือแรงม้าถูกไหมเออแรงมันคือแรงม้าแต่รถที่ดีเนี่ยดีผมดีคุณดีในกอดีในขอผมว่ามันไม่เหมือนกันดีในกอก็แบบนึงดีในขอก็แบบนึงดีผมก็แบบนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบเนี้ยผมบอกเลยว่าไม่แล้วแต่คนหนึ่ง เมื่อกี้นั่งนานนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอียนฮะอะไรมายืนบ้างอย่างอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับของของการที่ว่าที่แบบเป็นงานของผมคือหมายความว่าผมมองว่าสมมุติว่าไอ้นี้เป็นวอลโว่นะครับอาจจะอาจจะผมอาจจะใหม่อยู่นะครับแต่ว่ามันก็เป็นการต่อยอดงานของผมก็ปกติวอลโว่เนี่ยมันคนมาเนี่ยทุกคนอ่ะส่วนใหญ่วางเจหมดครับถอดออกวางเจนะครับเพราะว่าวอลโว่เครื่องแม่งอืดนะครับแต่ว่ามีข้อดีคือเครื่องมันทนผมก็มาลองดูเอ้ยมาใส่นู่นใส่นี่ค้นคว้าระบบที่ที่เบนซ์นะยกต่อยอดมาทำอะไรเงี้ยเฮ้ยมันวิ่งดีเว้ยแม่งแรงเว้ยเอ้ยหาเครื่องมันดีอย่างนั้นอย่างนี้เราก็เลยเหมือนกับว่าพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าคือผมเองผมก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วผมก็หยุดอยู่กับที่อันนี้เป็นอีกตัวอย่างนะครับที่ผมที่ผมตอบคำถามของทางรายการไปเมื่อกี้ครับผมประมาณนั้นนะครับ
การแต่งรถในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงไป
ผมมองว่าเปลี่ยนแปลงนะข้อแรกคือคุณจะเห็นชัดเจนเลยเวลาอยู่ที่สนามเนี่ยนะสิ่งที่เห็นเลยก็คือคุณจะเห็นคนรุ่นใหม่ เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองคุณจะเห็นรถไม่ไม่เหมือนกับที่เราคุ้นเคยในอดีตนะอันนี้คือชัดเจนเพราะว่าตอนนี้ข้อแรกคือรถไฟฟ้านะครับก็น่าชัดเจนมันจะเป็นจุดต่อที่มันยังไม่ชัดคือเปลี่ยนแปลงชัดเจนแต่มันยังเป็นจุดต่อจุดต่อที่ยังเขาเรียกว่ามันไม่สามารถแยกออกชัดเจนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยบทสุดท้ายเนี่ยของการแข่งรถเนี่ยมันก็ยังต้องกลับมาอยู่บนพื้นฐานเดิมๆอยู่เครื่องเดิมๆเช่น สอง เจ นะอย่างอย่างอันเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างที่เมื่อกี้คำถามว่ามันต่างจากจากเมื่อก่อนไหมผมบอกเลยว่ามันต่างนะยุคนี้เครื่องโรงงานนะออกมาจากโรงงานเลย เครื่องเบนซ์เนี่ยหมูหมากาแมวเนี่ยสี่ร้อยห้าร้อยม้าเลยนะครับคือโรงงานเลยออกมาเลยสี่ร้อยห้าร้อยม้าแต่ถามว่าทำไมมันยังแข่งไม่ได้ เพราะว่าสุดท้ายนะครับมันก็จะมาตายด้วยเครื่องที่มันมีอยู่ในอดีตก็คือเครื่อง สอง เจ นะครับเพราะข้อแรกค่าใช้จ่ายมันต่ำกว่านะครับข้อที่สองแรงม้ามันสูงกว่าเราต้องยอมรับว่าแข่งรถเนี่ยมันมันต้องใช้แรงม้าเป็นหลักคุณจะบอกว่าเฮ้ยแรงม้าน้อยๆอ่าก็พอมันไม่พอเพราะว่ากติกาเองก็ไม่เอื้อคือไม่เอื้อคือหมายความว่าสมมุติว่าคุณเอาเบนซ์มาแข่งกติกาบอกเฮ้ยไม่ได้นะฮะเบนซ์รุ่นใหม่ๆนะที่มันเอ่อห้าหกเจ็ดร้อยม้าโรงงานนะแล้วก็เกียร์เป็นเก้า speed เจ็ด speed เนี่ยกติกาบอกไม่ได้คุณคุณเอาเปรียบเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยนะครับการแต่งรถเนี่ยมันก็ต้องถ้าพูดถึงรถแข่ง drag นะรถแข่งแข่ง drag เนี่ยมันก็ต้องย้อนกลับไป สู่จุดเก่าถ้าถามว่าอยากจะอยากจะให้วงการมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงผมบอกเลย กติกาคุณอ่ะต้องกล้าที่จะเปิดนะครับกล้าที่จะให้มีคนรุ่นใหม่ๆกล้าที่จะให้มีรถเทคโนโลยีใหม่ๆมาแข่งกับรถเทคโนโลยีเก่าๆแล้วเวลาที่มันมีการแพ้ชนะเกิดขึ้นอ่ะคุณต้องเขาเรียกว่าอะไรเปิดใจแล้วก็มีน้ำใจเป็นนักกีฬามากพอที่จะยอมรับว่าเฮ้ย รถรุ่นใหม่แม่งเร็วกว่าเว้ยแม่งแจ๋วกว่าเว้ย โอเคไปไม่ใช่ว่าพอคุณเปิดกติกาปุ๊บพอรถรุ่นใหม่แดกเข้าไปป้าบเข้าไป คุณบอกเฮ้ยไม่ได้ รถรุ่นใหม่มึงเอาเปรียบตัดกติกาออกมันไม่เกิดวงการก็ย่ำไปย่ำมาเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่ารถอ่ะมันก็ยังแต่งในแบบเดิมอยู่นะอันนี้ผมว่าอันนี้เป็นมุมมองผมนะครับผมไม่ได้บอกว่าใครผิดกติกาผิดคนจัดผิดสนามผิดไม่ใช่นะครับผมว่ามันอาจจะเป็นมุมมองที่เป็นเหตุผลของเขาว่าเขาคิดอย่างนั้นมันก็เลยเป็นแบบที่เราเห็นแต่ถ้าเราอยากให้เห็นการพัฒนานะครับมันต้องกล้าที่จะเปิด ให้มันมีการเหลื่อมล้ำได้เปรียบเพื่อที่จะให้ มันมีการพัฒนาออกไปนอกเส้นทางไม่งั้นคุณก็จะเห็นแต่เครื่องเดิมๆ เครื่อง หนึ่ง เจ สอง เออเครื่อง สอง เจ เครื่อง อาร์ บี แล้วก็ดันมาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้มันคือการวางแผนของการเจริญเติบโตแล้วก็การพัฒนาของรถอันนี้ผมมองผมนะแต่ถ้าคุณกล้าๆเปิดคุณอาจจะเห็นเครื่อง วี หก ซี สี่สาม นะครับ เจ็ดแปดร้อย ม้าแค่เจ็ดร้อยม้านะแต่แม่งวิ่งเก้าอ่านึกออกป่ะมาแดกรถที่แม่งโหทำกันอย่างนี้นี่ยังไม่ก้าวนะทำกันตาลายขับกันหูตั้งเลยไม่ก้าวไอ้รถพวกนั้นแม่งมาเปิดแอร์เย็นฉึงเลยหรือมันเทสลานะครับขับแบบหมูหมากาแมววิ่งสิบนะครับไอ้ปอชรุ่นใหม่วิ่งสิบเปิดแอร์เย็นเจี๊ยบขับสิบนี่จากต้นเส้นถึงปลายเส้นนะครับแอร์เปิดตลอดไม่ต้องโกนด้วยนะครับคือมีทุกอย่างคราวนี้มันอยู่ที่ว่ามุมมองของผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจเนี่ยเขาจะยอมรับได้แค่ไหนผมว่าเทคโนโลยีมันคือการพัฒนาวงการแต่งรถนะมันพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเอาเอาเพิ่มแล้วยืนแล้วตัวอย่างพอดีอย่างอันนี้ วี สอง มัน วี สอง รุ่นแรกเลยนะครับยังเป็นเครื่องแบบ หน้าตาโบราณอยู่เลยม้าก็เยอะอยู่ในระดับหนึ่งนะ มันก็แค่เบนซ์รุ่นเดียวกันเนี่ย S-Class เนี่ยพอรุ่นถัดมาปุ๊บเครื่องก็ถูกทำเป็นอลูมิเนียมเหลือตัวนิดเดียวเองนะครับเบากว่าซึ่งผมก็ซื้อมาเล่นเหมือนกันนะครับ แรงกว่า นะครับด้วยเทคโนโลยีแล้วพอถัดมาอีกก็เป็น วี สอง แต่เป็นเทอร์โบ twin turbo แม่งก็แรงขึ้นไปอีก ไอ้อย่างเงี้ยยังเป็นเกียร์ออโต้งองแงงสี่ speed บ้างห้า speed บ้างแล้วแต่รุ่นปีนะครับ แล้วถัดมารุ่นนึงก็เป็นห้า speed แล้วพอรุ่นใหม่เป็น วี สองกันเอาเอาพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีนะ เป็นเจ็ด speed แล้วอ่า เพราะฉะนั้นถามว่าเทคโนโลยีจะมีผลต่อต่อการพัฒนารถไหมเนี่ยผมว่าโอ้โห มันโคตรมีเลยอะตรงๆนะโคตรมีอะครับผม
ถ้าให้เลือกระหว่างรถสมรรถนะสูงจากโรงงานกับรถแต่งเอง คุณจะเลือกอะไรและเพราะอะไรครับ
ถ้าส่วนตัวผมนะผมว่านะรถสมรรถนะสูงจากโรงงานเนี่ยได้เปรียบข้อแรกคือรถสมรรถนะสูงจากโรงงานเนี่ย มันต้องคิด มันต้องคิดแบบคิดจริงจังคิดเป็นเรื่องเป็นราวนะครับกว่ามันจะผลิตรถแต่ละคันแต่ละรุ่นออกมาให้ใช้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าทำไมเลือกแบบนั้นผมว่ามันสนุกเลยแล้วมันก็ถูกกว่านะครับแต่ถามว่าทำไมคนถึงไปชอบเอารถเก่าๆมาตรงมาแต่งอะไรครับบางทีอ่ะคนเรามันมีเขาเรียกอะไรความฝันนะครับมีความตั้งใจในอดีตนะครับเขาก็จะไปตามฝันตามอะไรมันก็เป็นที่มาของว่าไอ้รถพวกนี้แม้กระทั่งแม้กระทั่งสกายไลน์เนี่ยโอเคคุณทำมาแรงนะวิ่งแรงจริงนะแต่สุดท้ายนะถ้าเทียบกับคุณเอารถที่มันแรงโรงงานมาเลยนะผมว่ายังไงรถแรงโรงงานอ่ะยังไงก็ได้เปรียบนะครับแต่ถ้าความเท่โอเคความเท่โอ้โหสกายไลน์แม่งไอ้หารถในฝันอย่างนี้ อย่างนั้นอ่ะอีกเรื่องนึงอีกอารมณ์นึงแต่ผมเป็นคนโชคดีอย่างหนึ่งผมเป็นคนที่วาดฝันไว้ตั้งแต่เด็กผมอยากได้อะไรผมตามฝันหมดผมอยากได้รถนั่นผมซื้ออยากได้รถนี่ผมซื้ออยากได้เฟอร์ผมซื้ออยากได้นี่ผมซื้อผมซื้อทุกอย่างไม่มาลองหมดซื้อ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 ทุกอย่างซูป้านะอะไรสกายไลน์ไอ้ซาวาน่าอะไรคือผมมีความฝันของผมและเพื่อนผมโชคดีผมเป็นเด็กที่พ่อแม่ตามใจอยากได้อะไรปุ๊บบอกเลยไปหามาก่อนเราก็ไปหามาก่อนนะแล้วก็บอกพ่อเฮ้ยผมอยากได้อย่างนี้เราก็พูดไปเรื่อยนะคือเราก็ไม่ได้แบบว่าอะไรแบบอะไรแต่เราก็บอกเราอยากได้พ่อเออมันเท่าไหร่วะเออเออเออมึงไปซื้อมาอะไรเงี้ยผมก็เลยโชคดีนะตามฝันจนหมดนานละตั้งแต่เด็กละเพราะผมเป็นเด็กยุคเก้าสิบนะนึกออกปะถ้าถามว่าตอนนี้ผมมีความฝันอะไรไหมนะผมเฉยๆนะคือคือผมผมเห็นรถที่มันเป็นรถรุ่นใหม่นะผมยังคิดเลยแม่งไอ้ห่าไปซื้อมาดีไหมว่าเราคิดอย่างหนึ่งนะซื้อมาเสร็จปุ๊บขับสองสามเฮือกจอดโอ้โหเงินแม่งมหาศาลเลยแม่ง จอดกองเลย <laughs> ทำอะไรไม่ได้งอกเงยไม่ได้ ไม่สนุกก็เลยมาเล่นรถไอ้แบบก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเนี้ยที่เขาเล่นกันนะครับผมว่าเออมันก็หนุกดีนะครับได้เพื่อนได้อะไรด้วยผมก็อันนี้อันนี้มุมมองผมนะเอออันนี้อันนี้อันนี้อ่ะเขาเป็นย้อนกลับเข้าที่เดิมว่า ถ้าเลือกรถสมรรถนะสูงจากโรงงานกับกับเลือกรถที่เอามาแต่งเองอ่ะผมก็ยังเลือกรถสมรรถนะสูงอยู่ดีวกเข้าสกายไลน์อีกนิดนะแถมผมก็เลือกรถสกายไลน์เพราะผมอ่ะมองว่าสกายไลน์อ่ะ แม่งทำมาดีจากโรงงานเออมันได้เปรียบ ที่จะไปเอาเอารถที่มันเป็นขับสองแล้วมาวิ่งให้มันเป็นขับสี่เอาง่ายๆ
รู้จักไหม
ถ้ายืนไม่น่าเกลียดนะกวนตีนป่ะโอเคนะ
วัยรุ่นอย่างเรา
วัยรุ่นอย่างเราโอ้โหมึงเฮียพูดไม่ดูหน้ากูเลยเวน
เกี่ยวกับกระแสรถไฟฟ้าในปัจจุบัน
มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเขาเรียกอะไรอ่ะเรียนรู้ไปกับมันนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าก้าวไปกับมันแต่ถามว่า จำเป็นไหมนะสำหรับผมว่าที่จะต้องก้าวไปรถไฟฟ้าไหมผมมองว่าอันนี้มุมมองของตัวผมนะผมว่าตลาดมันใหญ่มาก คือตลาดทั้งหมดมันใหญ่มาก คุณไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ดีคุณทำรถน้ำมันแล้วคุณต้องโดดไปจับรถไฟฟ้าโดดไปจับนู่นจับนี่จับนั่นผมว่าคุณแค่ พัฒนาแล้วก็ทำตัวเองอ่ะให้มันดีที่สุดพัฒนาไปเรื่อยๆนะคือดีที่สุดวันนี้ดีที่สุดวันหน้าดีที่สุดวันนู้นแล้วก็รักษาตลาดของคุณไว้อ่ะผมว่ามันอยู่ได้เลย อ่าอันนี้มุมมองผมนะคือคุณไม่ต้องไปนั่งดิ้นรนไปทำรถไฟฟ้าไอ้นู่นไอ้นี่ไม่ต้องคุณทำรถน้ำมันอ่ะทำให้แม่งดีอ่าคุณพัฒนามันไปสมมติว่าอันนี้มันด้อยคุณก็เอาความคิด เอาข้อมูลมาเติมให้มันดีให้มันดีให้มันดียังไงคุณก็อยู่รอด อ่าผมว่างั้นรถซิ่งที่สมบูรณ์แบบในความคิดผมนะมันคือรถซิ่งที่เจ้าของมีความสุขที่สุดเพราะผมเชื่อว่าสมมติว่ารถผมผม happy แต่ผมส่งให้คุณน่ะคุณอาจจะไม่ได้ชอบทั้งหมดมันนั่นก็คือหมายความว่าสมบูรณ์แบบสำหรับผมแต่ไม่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ทำงานด้วยหลักการนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมจะทำรถเนี่ย ผมจะถามลูกค้าเลยถามเจ้าของรถเลยเฮ้ยชอบแบบไหนในใจคิดยังไง อยากได้ห้องเครื่องประมาณไหนสีอะไรแบบไหนม้าเท่าไหร่อะไร ผมจะไม่ทำงานโดยที่ว่าไอ้ที่ทำเปิดไปตามใจฉันแล้วก็ส่งให้ลูกค้าส่งให้เจ้าของรถไม่นะผมจะถามเลยคุณชอบแบบไหนนะการที่เขารับรถไปแล้วอะแล้วเขามีความสุขอะผมว่านั่นอะคือคำว่าสมบูรณ์แบบนะและผลก็เป็นมันก็เป็นเหตุผลที่เวลาผมทำงานอะผมจะไม่ได้อยู่ดีว่าเฮ้ยคุณเอารถมานะมาจอดเลยเดี๋ยวคุณมารับรถไม่ใช่ ผมมองว่า <coughs> มันเหมือนที่บอกเมื่อกี้นะครับรถซิ่งสมบูรณ์แบบคือเจ้าของรถมีความสุขผมมองว่าผมอ่ะเป็นคนเล่นรถผมมีความสุขในการที่เห็นรถมันทำผมคิดว่าเจ้าของรถอะที่เขาไว้ใจเราอะให้เราทำรถให้อะ เขาก็น่าจะมีความสุขถ้าเขาเห็นรถเขาถูกทำอะนึกออกปะเพราะฉะนั้นเวลาเราทำอะไรปุ๊บเราก็ถ่ายรูปส่งมั่งถ่ายคลิปมั่งอะไรมั่งเนี่ยมันทำให้เจ้าของรถมีความสุขผมว่าเมื่อเขารับรถอันนั้นนะมันคือรถซิ่งที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับผม
ระหว่างรถขับหน้าขับหลังขับสี่ ชอบอะไรมากที่สุดครับเพราะอะไร
ผมพูดตรงเรื่องนี้ผมไอ้ขับหน้าขับหลังขับสี่เนี่ยผมชอบขับสี่มาตั้งแต่เด็กแล้วอ่าคือผมอ่ะเป็นคนที่มองว่าทุกคนยุคนั้นยุคที่ผมเล่นนะมันก็จะเป็น Cefiro ถูกไหมอ่าผมก็คันแรกก็เป็น Skyline ขับสองเหมือนกันผมไปวิ่ง เอ็ม เอ็ม ซี เว้ยโหเซทลาตุปัตตุเปนะเป็นเทอร์โบ อาร์ บี อาร์ บี หก twin turbo เออผมว่าเฮ้ยแม่งไม่ใช่ละไอ้ห่าขับหน้านี่ผมไม่มองเลยคือผมไม่ชอบ feeling แม่งอย่างมากเลยเออผมว่ามันต้องขับสี่อ่าผมก็เลยไปดิ้นรนหา Skyline ก็เป็นที่มาของ Skyline จี ที อาร์ คันที่ผมเคยเอามาโมประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ้าคำถามนี้ว่าอะไรคือสิ่งที่ผมชอบที่สุดผมชอบขับสี่อ่ะย้อนกลับไปใหม่เมื่อก่อนคนบอกเฮ้ยขับสี่ไม่อย่างนั้นงี้แม่งมีแต่ Skyline คุณไปดูรถยุคนี้ บี เอ็ม Benz ขับสี่โรงงานอ่าออกมาเลยขับสี่โรงงานเริ่มต้นที่หกร้อยม้าแล้วคุณบอกว่าขับสี่ไม่แจ๋วอ่ะผมเอาใหม่คุณไปดู Lambo Lambo นี่หน้าตามีอะไรคนเข้าใจ Lambo ขับสองแล้วยุคก่อน Lambo ขับสองฮะอ่า Lambo Countach ก็ขับสองใช่ไหมถัดมาก็ขับสองพอหลังจากนั้นเห็นไหมขับสี่ทุกลำอ่าผมไม่ได้ตอบคำถามคุณหรอกนะว่าอะไรดีที่สุดผมไม่รู้คุณไปดูเองแต่ผมชอบขับสี่พูดแค่นั้นผมมองว่ามอเตอร์สปอร์ตไทยนะมันก็คือเราต้องต้องต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งเว้ยมัน มันมีหลาย หลายกลุ่มอยู่ในอยู่ในคำว่ามอเตอร์สปอร์ตนะผมผมขอพูดเรื่อง drag อย่างเดียวนะเรื่องอื่นผมไม่ค่อยชำนาญอย่างเรื่อง drag เนี่ยถ้าเราพูดแบบตรงๆนะเราต้องยอมรับว่าเรายังตามอยู่นะเออเราจะไงก็ตามถึงเราจะภูมิใจว่าเราวิ่งอย่างนั้นอย่างนี้แต่เราต้องยอมรับว่าตามยกตัวอย่างนะเราก็จะแบบเห็นชัดๆนะผมไม่ได้เป็นอคติแล้วนะผมยกตัวอย่างแล้วก็ใครที่ฟังผมไปอ่ะก็ไม่ต้องโกรธผมนะผมอยากให้เปิดใจกว้างๆตอนนี้คนไทยเพิ่งมา ซี เอ็น ซี เนอะปะเป็นเครื่อง ซี เอ็น ซี บล็อก ซี เอ็น ซี ฝา ซี เอ็น ซี เพิ่งจะตื่นตัวกันอะเต็มที่ไม่เกินปีนึงอะไม่เกินปีหรอกไม่เกินปีแต่เมืองนอกอะมัน ซี เอ็น ซี มาโอ้โหต้องมี ห้าหก ปีนะเมืองไทยบอกโอ้โหแม่งพันสองพันสามโอ้โหอลังเว้ยแม่งจ้าบหว่าฮะจ้าบอะแต่เมืองนอกเนี่ยแม่ง สองพัน นะ สองพัน นี่ไม่ใช่เมื่อเมื่อต้นปีนะแม่ง สองพัน มันชาติไหนไม่รู้ไอ้เหี้ยแม่งต้องมีหลายปีอ่ะอีกเรื่องนึงเกียร์คนไทยเนี่ยนะ ผมก็ไม่ได้งานนี้อะไรนะแต่ผมก็เคยติงหลายรอบกติกาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบีบผมไม่รู้เพราะอะไรนะไม่รู้มุมมองทางไงทำไมถึงบีบนะแต่มันคือการที่ว่า คุณบีบจนรถมันต้องเดินไปในแนวทางเดียวกันอะนึกออกปะมันแทบจะเหมือนกันเอาง่ายๆมันทำให้ผมพูดตรงๆนะคือค่ากติกามันบีบจนกระทั่งว่ามันต้องเดินไปในทางเดียวกันทุกคนนะมันก็จะซื้อของเหมือนเหมือนกันบนความคิดที่ทางเดียวกันเพราะถูกบังคับด้วยกติกานึกออกปะเต็มที่ก็ต่างแบรนด์บ้างอะไรบ้างนิดหน่อยมันทำให้มุมมองผมนะมันทำให้มันทำให้วงการมันเดินช้าแต่ถ้ากติกาเนี่ยมันเปิดมันเอื้อคุณจะเห็นเลยว่ามันจะมีรถที่แปลกประหลาดมาแล้วมันมาชนะถ้าคุณรับได้ มอเตอร์สปอร์ตไทยพัฒนาเลยอัตโนมัติช่องทางการติดต่อนะฮะผมว่าเป็นคนที่ไม่รับเพื่อน <laughs> แต่เฟซผมเปิดสาธารณะเออก็ดูในเฟซได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามีธุระอะไรแล้วจะให้รับเพื่อนจริงอ่ะก็ทักข้อความมาก็ได้นะผมก็ไม่ได้แบบโรคจิตถึงขนาดแบบไม่รับอะไรแต่ผมอ่ะด้วยความที่มีคน add เพื่อนเยอะมากเลยเยอะแบบเยอะเป็นพันๆนะครับผมก็เป็นคนที่แบบว่า บางอารมณ์ผมขี้บ่นเนี่ยป่ะผมก็เขียนอะไรผมไปเรื่อยเปื่อยผมก็เกิดความรู้สึกเกรงใจว่าจะกูรับคนที่แม่ง ไม่ได้รู้จักกันเนี่ยป่ะแล้วไม่เคยอะไรกันเลยแล้วเป็นคนใหม่ๆมาเขามาเห็นเราโอ้โหวันดีคืนดีไอ้เต้ยแม่งเขียนเหี้ยอะไรยาวเหยียดเลย <laughs> เขินผมก็เลยไม่ค่อยรับเพื่อน เออแต่ถ้าใครจะให้ผมรับอะไรก็ก็ก็ได้นะครับก็ก็มาตามนั้นเลยแต่ว่าผม ผมมีเรื่องนึงคือผมไม่สะดวกให้เบอร์โทรศัพท์นะแต่ถ้าติดต่อเรื่องงานอะทุกคนจะรู้เบอร์โทรศัพท์หมดผมขอให้เป็น inbox นะเพราะว่าผมเคยลงเบอร์โทรศัพท์แล้วมันไม่เป็นอันทำงานเลยครับคือคือผมมีความคิดส่วนตัวผมอย่างหนึ่งคือถ้าคนโทรมาถ้าเราเห็นอ่ะเราต้องรับเนอะป่ะเพราะเราโทรไปเราก็อยากให้คนรับแต่คราวนี้พอเรารับไม่ได้เนี่ยเราก็รู้สึกว่ารู้สึกผิดอ่ะแล้วพอเราพอเราลงเบอร์โทรศัพท์ปุ๊บเขาโทรสองสามครั้งไม่ได้เนี่ยข้อแรกคนโทรแม่งหงุดหงิดอันนี้ผมขอฝากไว้นะผมพูดตรงแบบเป็นความ ใจจากใจผมเลย คนโทรมาติดต่อผมไม่ได้หงุดหงิดคิดว่าผมไม่รับผมไม่รับโทรศัพท์ผมเสียโอกาสเนอะป่ะสมมุติว่าคุณเนี่ยอ่ะคุณดูผมอยู่คุณอยากโทรหาผมเลยคุณโทรมาปั๊บไอ้นี่ไม่รับโทรศัพท์หนึ่งไม่รับโทรศัพท์สองไม่รับโทรศัพท์แต่ไม่ได้รู้เลยผมกำลังทำงานอยู่หรือเปล่าโทรศัพท์ผมอยู่ไหนก็ไม่รู้ในใจคนโทรมาคิดเลยโอ้โหไอ้นี่แม่งเรื่องมากเรื่องเยอะอะไรไม่ละไม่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 รักษาน้ำใจลูกค้าอันนี้ไม่ทำกับมันแล้วผมเสียโอกาสโดยที่ผมยังไม่ทำอะไรผิดเลยผมจะบอกว่าทุกคนอ่ะทักมานะ inbox มั่งไลน์มั่งอ่ะผมตอบหมดนะแต่ว่าช้าบ้างนะเพราะบางทีว่าถ้าผมสลบข้ามวันน่ะไลน์ก็เด้งหายไป ไอ้แชทก็หายไปอะไรเงี้ยนั่นแหละผมขอเป็นทางนั้นนะเป็น Facebook ผมก็เดี๋ยวให้ให้ทางทีมงานเขาลงให้แล้วกันอ่าผมอธิบายแล้วนะเรื่องนี้มีคนทั้งว่าทั้งงอมเพลนผมหลายรอบแล้วผมก็เป็นคนที่เคยไม่รับโทรศัพท์ด้วยความไม่ได้ตั้งใจและโดนเจ้าของรถด่าไปกันนะครับก็เลยต้องบ้าตามนั้นแหละเอาตามนั้น